นี่แหละค่ะ เทรลเลอร์ใหม่ที่ลุงไปรับมาเมื่อวาน แล้วก็กลับมาช้าทำให้เราทั้งคนทั้งหมาเปียกปอนไปตามๆกัน มุดอยู่ในเต็นท์ก็ยังเปียกนะคะ ตอนนี้ลุงก็ทำการจะเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปในเทรลเลอร์ค่ะทุกคน เพื่อที่จะลากไปที่แคมป์ใหม่นะคะ เรียบร้อยค่ะ มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราเอาเทรลเลอร์มาเปลี่ยนถ่ายนะคะ เอาเทรลเลอร์เก่าให้เพื่อนไปค่ะ ให้เพื่อนฝรั่งไป เราก็เอาของจากเทรลเลอร์เก่าถ่ายเข้ามานี่ แล้วก็บางอย่างจะเอาไปเก็บใน lock up นะคะ เพื่อเตรียมเอาไปกลับไปเมืองไทยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีหลายๆโรงงาน คล้ายๆเขตอุตสาหกรรม แต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ เป็นแค่เขตโรงงานที่มีอยู่แค่กระจุกเดียวค่ะ ด้วยความที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนะคะ ก็จะมีหลายๆอย่างหลายๆโรงงานที่มาตั้งอยู่ตรงนี้ ในส่วนนี้ก็จะมีที่เขาทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้เช่านะคะ ของเราก็จะอยู่ในโซนนี้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ
We've got one unit here, number thirty-seven, and the other one's on the other side.
เรามีตู้หนึ่งอยู่แถวนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปตู้ที่หนึ่งที่เราเก็บ เรามีสองตู้ เราเช่าสองตู้ด้วยกันที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็มีกลิ่นสารพัดกลิ่นนะนะคะ เพราะว่าโรงงานนะทำหลายๆอย่าง ตอนนี้เขาก็จะทำงานไม้นะคะ ล็อกอัพเราก็จะอยู่
forty-six.
number สี่สิบหกนะคะ ตอนนี้เราก็จะหมุนเอา เทรลเลอร์ของเราไปใกล้ๆหมายเลข สี่สิบหก เพื่อถ่ายเอาของลงนะคะ ของบางอย่างจะเอาเก็บไปกลับไปเมืองไทยค่ะ ตอนนี้ลุงก็จะจัดการถ่ายของของเข้าของออกนะคะ บางส่วนเอาออกไป บางส่วนเอาเก็บเข้าไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นตู้ที่เรามาเช่าทิ้งไว้นะคะ อันนี้คือตู้แรกที่เราเช่านะคะ แล้วก็เอ่อด้านหลังก็มีอีกตู้หนึ่งที่เราเช่าเหมือนกัน เต็มทั้งสองตู้ค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูค่ะ
That's the problem with our
นี่ค่ะทุกคน รูปปั้นหมาของเราก็เอาไปด้วยนะคะ ของพวกนี้ต้องถ่ายเข้าถ่ายออกค่ะทุกคน ส่วน <laughs> ของพวกโนโฮนทั้งหลายนี้ก็คือเอากลับเมืองไทยทั้งหมดนะคะ ดูซิเยอะขนาดไหน นี่ตู้แรกนะคะ เต็มแล้วค่ะ อันนี้ลุงก็จะเอา เครื่องเป่าอากาศนะคะ
To dry things up.
ไปไว้ในเทรลเลอร์ เพราะว่าเวลาที่เอ่อฝนตกเนี่ย รถเรามันจะชื้นๆค่ะทุกคน ถ้าเปิดเครื่องนี้มันก็จะเป่าให้อากาศมันแห้งขึ้นนะคะ ไม่ชื้นจนเกินไป น้องหมาก็ขอให้ได้ตามพ่อทุกก้าวเนี่ย <laughs> แบบนี้แหละค่ะ ทั้งสองตัว ตอนนี้เราจะเปิดเทรลเลอร์ที่เราไปลากมาเมื่อวานนี้นะคะ
So,
อันนี้คือของที่เราขนขึ้นเมื่อเช้านะ คะ
what the hell's happened there? That's bloody well bounced open.
ถึงแล้วนะคะ แคมป์ที่สามของเราค่ะ ยังอยู่ที่ลินคอนชัยร์อยู่นะคะ เลสบีจะเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ทาง North East Lincolnshire ก็คือตะวันออกเฉียงเหนือของลินคอนค่ะ ตอนนี้พ่อกับลูกก็ช่วยกันดึงเทรลเลอร์มาตั้งนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้มีปัญหานะคะ แคมป์ที่สามเนี่ย เมื่อสี่วันที่แล้วเนี่ย ตอนที่ลุงมาจองเนี่ยนะคะ เอ่อ ลุงบอกว่าเรามี เรามีมอเตอร์โฮมหนึ่งคัน เรามี เอ่อ เทรลเลอร์หนึ่งคัน เอ่อ ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของเนี่ย เขาบอกว่า โอ้ ได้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  ได้ราคานี้ราคานี้ได้ แต่ว่าพอมาถึงตอนนี้จริงๆ เขาไม่ให้นะคะ เขาบอกว่าถ้าจะจอดก็ก็ได้ แต่ว่าต้องจ่ายเพิ่มอะไรเงี้ย ถามว่าจ่ายเพิ่มได้ไหมจ่ายเพิ่มได้ค่ะทุกคน แต่ว่า องค์ลงแล้วค่ะ ตอนนี้ลุงนะคะ องค์ลงเรียบร้อย ไม่จ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไป หาที่จอดแบบน้ำบ่อหน้าเลยนะคะ ไปค่ะทุกคน จริงๆว่าจะพาทุกคนไป survey ดูรอบๆนะคะ สวยงามแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะ ต้องออกแล้วค่ะทุกคนออกแล้วนะคะ
If I haven't played it back to you.
ของขึ้นนะคะ ลุงของขึ้นมากๆ ออกแล้วนะคะ มาเมื่อห้านาทีที่แล้วออกแล้วค่ะ
We're going to have a job finding somewhere tonight.
Don't worry. วิวแถวนี้สวยนะคะทุกคน เป็น ตะวันออกเฉียงเหนือของ ลินคอล์นนะคะ ทุกคนมาจอดรถอยู่ข้างทางนะคะ แล้วก็มา search หาที่ไป ค่ะ
Just keep an eye on that, make sure it don't fall off, won't you?
<laughs> จริงๆแถวใกล้ๆแถวนี้ก็มีนะคะ แต่ว่า เอ่อไหนๆมันก็ ไม่สะดวกที่จะไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ของเราแล้วเนี่ย เราก็ขี้เกียจที่จะค้างแถวๆนี้หนึ่งคืนแล้วก็ย้ายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เอาดีกว่า ไหนๆแล้วก็ขับรถยาวๆไป อยู่แถวๆที่มันใกล้ๆตู้คอนเทนเนอร์ของเรา แล้วก็สะดวกที่เราจะขับไปขับมา เพื่อที่จะไปจัดการ ข้าวของในตู้ของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เลยจะต้องขับไปอีก พักใหญ่เลยค่ะ ใกล้ๆแถวลินคอล์นนะคะ จากตะวันออกเฉียงเหนือของลินคอล์นตอนนี้เราจะไปอยู่แถวกลางๆนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะไปถึงสักกี่โมงมืดค่ำหรือเปล่า ไปค่ะ เราตั้ง sat nav แล้วนะคะ ที่มันแย่กว่านั้นก็คือ ลุงเลี้ยวผิดค่ะทุกคน <laughs> Sat nav อะเขาบอกถูกนะคะ เขาบอกถูกทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็นที่ เมืองไทยหรือที่อังกฤษ แต่ลุงเนี่ย
Oh well.
ไปไม่เคยถูกตามที่ sat nav บอกนะคะ
Yeah, it's practice reversing.
ใช่เหรอ ไปค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะผิดอีกไหม เราโชคดีมากนะคะที่ได้แคมป์ที่กำลังจะไปนี่ โทรไปตั้งหลายที่ค่ะ ทุกที่เต็มหมด แล้วก็บางที่ก็ไม่รองรับเต็นท์
Follow the course of the road for six miles.
แล้วก็ไม่รองรับเทรลเลอร์ของเรานะคะ ดูบรรยากาศตอนหกโมงเย็นค่ะทุกคน อันนี้เป็นกองฟาง หลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เขาก็จะใช้เครื่องม้วนเก็บตอข้าวแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงเขากินตอนหน้าหนาวค่ะ อีกไม่นานเราจะถึงแคมป์ของเราแล้วนะคะ เราตัดมาตามถนนเส้นเล็กๆ ตามบ้านนอกแบบนี้ค่ะ ถนนก็จะขรุขระเนี่ยนะคะ ถนนตามบ้านนอกก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
What the hell?
มันก็จะมีความเสียหายจากความเย็นนะคะ จากหิมะจากจุดเยือกแข็ง อันนี้จะเป็นการก่อสร้างถนนนะคะ
The hell
ไฟแดงเราจะต้องหยุดนะคะ ไฟเขียวเราจะต้องไป แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นไฟแดงนะคะ ถ้ามีรถมารถก็ต้องหยุดให้เราเหมือนกันค่ะ ซ่อมถนนเล็กๆน้อยๆก็จะต้องมีไฟแบบนี้นะคะ บอกประชาชนไว้
After three hundred yards you will reach your destination on B one two oh five.
จะถึงแล้วค่ะทุกคน Yes.
That's bloody lovely, isn't it?
What's wrong? มีไฟแดงค่ะ อยู่บ้านนอกนะคะ
The narrow bridge.
แต่ มีไฟแดงนะคะ เพราะว่าเป็นสะพานค่ะทุกคน สะพานข้ามแบบนี้และเป็นถนนเลนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีไฟแดงไฟเขียว ไฟสัญญาณจราจรบอกค่ะ ไปค่ะ ไฟเหลืองไฟเขียวค่ะ นะคะ ถนนเลนเดียว ไฟเขียวทางนี้แสดงว่าไฟแดงทางโน้นนะคะ รถก็จะจอดรอให้เราข้าม ไม่งั้นชนกันตายค่ะทุกคน
You've reached your destination.
<laughs> ฟังเสียง <laughs> ฟังเสียงนะคะ ถนนขรุขระมาก
See it?
น่าจะใช่แคมป์เรานะคะ ลุงไม่น่าจะผิดแล้วนะ
I presume so.
Yeah, Brandy Walk. There we go.
นี่แหละ แคมป์บ้านนอกบ้านนอกแบบนี้เราชอบค่ะทุกคน นั่นไง correct one อันโน้นเห็นไหมคะ นึกอยู่ว่าต้องใช่
That's their storage site.
นี่มาถึงแล้วค่ะทุกคน เราถวิลหาแคมป์ที่เป็นบ้านนอกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ถูกใจ ถูกใจตั้งแต่ภายนอกแล้วเพราะว่าอยู่กับทุ่งนาแบบนี้นะคะ ไอแคมป์ที่เราไปแคมป์ที่สามที่เราพลาดนะคะ มันเป็นแคมป์ที่ใหญ่มากแล้วก็หรูหรามีสนามกอล์ฟมีบ่อตกปลา เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ strict นิดนึงนะคะ คือนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นะ เรามีความสุขมากกว่ากับการอยู่แคมป์เล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นสภาพไหน
Where should we check in now?
Should be the left. โอเค
Ah, please book in.
เจ้าของแคมป์ทักทายแล้วนะคะ เดี๋ยวลุงจะลงไปติดต่อ อันนี้เป็นแคมป์ที่สามของจริง นี่ค่ะ เอาจริงสภาพแบบไหนก็อยู่ได้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องหรูหรามากนะคะ อยู่แบบบ้านๆแบบนี้ดิฉันชอบนะ แต่อาจจะมีเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็อยู่ส่วนของใครของมันอยู่แล้วนะคะ เด็กๆของเมืองฝรั่งเนี่ยเขาถูกสอนมาอยู่แล้วว่าให้มีมารยาทให้อย่าไปวุ่นวาย อย่าส่งเสียงดังปฏิบัติตามกฎนู่นนี่นั่นนะคะ ค่อนข้างจะโอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าเราจะได้จอดตรงไหนค่ะทุกคน
Do you want to be close to the toilet blocks or the river?
Yes, please. ไม่ไม่ไม่เอา
Toilet?
river.
No. I'll,
ไม่ชอบไปอยู่ติดแม่น้ำทำไมไม่จำเป็น
yeah.
<laughs> อยู่ใกล้ๆห้องน้ำดีที่สุด เพราะว่าถ้าวันไหนหนาวนะคะ เราก็สามารถวิ่งเข้าห้องน้ำได้ง่ายๆ
No, Right, here we go. Let's move. Right here, just a minute.
I follow him or what?
Yes, follow him. I mean, if necessary, I can pull round the back here.
Alright.
So.
Oh, he has many caravans here.
Yeah, there's lots of people in storage, you see.
Oh, really?
Yes.
So we can do like that then?
Yeah.
Friendly มากค่ะทุกคน
Yeah.
แล้วก็น้องหมาก็ปล่อยได้ตามสบายว่างั้น
Right.
อ๋อ แคมป์ไม่เล็กเลยทุกคนพอเข้ามาข้างในแคมป์ใหญ่มาก แต่ว่าก็จะอีหลุกคลุกคลักข้าวของเยอะแยะ บ่งบอกถึงเจ้าของ
It's not sketchy.
แต่ดิฉันชอบนะคะ ไม่ ต้องระบบระเบียบอะไรมากมายอ่ะ
What do you mean?
มันมันดูสบายสบายค่ะ
Friend's house.
ตรงนี้ได้ที่จอดแล้วค่ะทุกคน นี่ ลุงกับลูกชายช่วยกันเอา trailer ออกมา ตอนนี้ลุงก็จะหันเอาหัวรถเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ แคมป์นี้ friendly มากทุกคน จะหันยังไงก็ได้นะคะ ตอนแรกเขาจะให้เราไปตรงนู้น ตรงถัดจากห้องน้ำไปก่อนถึงโครงเหล็กตรงนั้นนะคะ แต่ว่าเขาดูเขาดูแล้ว เขาน่าจะดูหน้าป้าออกว่านางป้านี้ต้องไม่ชอบตรงนั้นแน่ๆ <laughs> เขาก็เลยวิ่งนำมาตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ offer เขาเสนอให้เราหันทางรถเข้ามาตรงนี้เพื่อที่จะได้ชมวิวไปตรงโน้นกว้างๆสบายตานะคะ เดี๋ยวบริเวณรอบๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ชมนะคะ อันนี้ต้อง นี่ค่ะ
I maybe won't put it right on the top one then.
เพราะว่าท้ายรถเนี่ยมันจะสูงอยู่แล้วนะคะ ท้ายรถจะสูงอยู่แล้ว แล้วก็ด้านหน้าก็จะเตี้ย ถ้าเราพอใจที่จะหันหัวนอนของเราไปทางท้ายรถอ่ะมันก็โอเค แต่ว่าลุงสำหรับป้าโอเคแล้วนะคะ แต่ว่าลุงอ่ะอยากขึ้นมาอีกสักคันหนึ่งชึบขั้นนี้น่าจะพอแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าขึ้นมาสูงอีกเดี๋ยวข้างหน้าสูงเกินไป เพราะปกติเราจะหันหัวนอนของเราไปทางด้านหลังรถนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆของแคมป์แล้วก็วิวต่างๆนะคะ เรื่องห้องนอนห้องน้ำอะไรเดี๋ยวเราทำเป็นคลิปต่อไปแล้วกันค่ะทุกคนคลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าคงจะยาวนานมากแล้ว เอาไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบพระคุณในการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ